ตอนแรกนะคะก้อยก็ลังเลมากๆนะคะที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวอำพันธารานี้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณรู้จักนะคะแบรนด์สองนางหรือคุ้นเคยเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าจุดยืนของแบรนด์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้สารสกัดที่มีความอ่อนโยนนะคะสารสกัดที่มาจากธรรมชาติที่ผ่านงานวิจัย สิ่งที่คนรู้จักเนี่ยเกี่ยวกับ AHA เนี่ยมันก็คือกรดผลไม้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึง AHA เนี่ยภาพจำของคนส่วนใหญ่ เมื่อต้องทำให้เกิดอาการแสบลอกนะคะทำให้เกิดผิวพังทำให้เกิดสิวเผลอหรือบางคนเนี่ยเกิดฝ้าถาวรขึ้นมาได้ และนั่นแหละค่ะคือเหตุผลสำคัญที่ก้อยเนี่ยเกือบจะไม่ทำอำพันธาราแล้วจริงๆค่ะ แต่ต้องบอกนะคะว่าในฐานะคนที่เข้าใจผิวเรารู้ว่านะคะ AHA แต่ละตัวจริงๆแล้วมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนกับดอกไม้นี่ค่ะแม้ว่ามันจะเป็นดอกกุหลาบเหมือนกัน แต่กุหลาบบางชนิดมีหนาม กุหลาบบางชนิดนะคะไม่มีหนาม กุหลาบบางชนิดให้กลิ่นหอม กุหลาบบางชนิดก็ฮีลใจของเราได้ เหมือน AHA ก็เช่นเดียวกันค่ะ กรดบางชนิดนะคะกัดผิวค่ะ กรดบางชนิดนะคะ เกลี่ยผิวค่ะ และกรดบางชนิดมันก็ฟื้นผิวได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยก้อยจึงคิดว่าโอเค ถ้าก้อยเนี่ยจะทำ AHA มันต้องเป็นสูตรที่แตกต่างออกไปนะคะ มันต้องไม่ใช่แค่ AHA ที่ผลัดเซลล์ผิวเฉพาะผิวชั้นนอก แต่มันต้องเป็น AHA ที่สามารถแก้ปัญหาผิวในระดับลึกได้จริงๆ AHA ตัวนี้นะคะของอำพันธาราเองเนี่ยจึงไม่มี glycolic acid ซึ่งหลายคนแพ้ glycolic และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เราคิดลึกมากกว่าการผลัดเซลล์ผิวเนาะเพราะว่าปัญหาเม็ดสีเนี่ยมันไม่ใช่แค่อยู่แค่ผิวชั้นบน แต่มันอยู่ลึกลงไปค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงออกแบบให้อำพันธารา มีประสิทธิภาพในการจัดการเม็ดสีฝังแน่นครบทั้ง 4 กลไก กลไกแรกนะคะก็คือการยับยั้งการเกิดเม็ดสีใหม่ โดยการเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส กลไกที่2นะคะก็คือการบล็อกการขนส่งเม็ดสีจากชั้นล่างเนี่ยไม่ให้ขึ้นสู่ชั้นผิวชั้นบน กลไกที่3นะคะนั่นคือการลดการอักเสบ ซึ่งมันจะไปกระตุ้นการเกิดเม็ดสี กลไกที่4นะคะจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวควบคู่กับการดูแล skin barrier ของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรง skin barrier ที่แข็งแรงนะคะจะทำให้การขจัดเม็ดสีเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นกลไกที่ครบวงจร แล้วก็สามารถแก้ปัญหาผิวของคุณได้จริงๆ โดยที่นะคะไม่ใส่พาราเบนนะคะไม่ใส่ fragrance หรือน้ำหอมนะคะไม่ใส่สารกันเสีย แต่เราเลือกที่จะใช้ essential oil เข้ามาแทน เพื่อให้คุณมั่นใจว่านะคะอำพันธาราตัวนี้นะคะปลอดภัยมากเพียงพอสำหรับคนที่หมดศรัทธากับการใช้ AHA นะคะ แต่ก็ทรงพลังมากเพียงพอเช่นเดียวกันค่ะ ในการที่จะแก้ไขปัญหาเม็ดสีฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเม็ดสี ที่แก้ไขได้ยากเนี่ยนะมาทำให้ผิวคุณเนี่ยไม่ต้องเลือกระหว่างความใสและความปลอดภัยนะคะ1ขวดนี้นะคะสามารถใช้ได้นะทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวนะคะในราคาที่เข้าถึงได้นะคะดังนั้นจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ก้อยไม่อยากให้คุณพลาดนะคะ